มาวันนี้นะครับผมเราอยู่กับช่องซีวาเกมเมอร์นะครับผมวันนี้ เราจะมารีวิว skin กระดูกกันนะ ก็จะเป็น skin กระดูกนี่ครับผม ตอนนี้ใช้โปรตีอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวคลิปหน้าก็น่าจะเป็นรีวิว skin โปรตีนะครับ นี่เป็น undead ก่อนนะ มาก็ความสามารถของ skin undead นะครับผมเวลา เวลาเราตายนะครับผมเราจะเกิดเป็นผีนะครับผมถ้าคนแรกตาย จะเกิดเป็นผีเดิน ถ้าสวัสดตายก็เป็นผีเดินเหมือนกันถ้านักธนูตายจะเป็น Toxic Death หรือว่าผีบาพีนะครับผมถ้า Spearton ตายจะเป็น Spearton นะครับผี Spearton แล้วก็ถ้าจอมเวทตายก็เป็นผีเดิน ถ้าเป็นซอมถ้าเป็นยักษ์ก็เป็นซอมบี้ยักษ์นะครับผม ก็เวลาเราควบคุมแล้วตีเนี่ยมันผีมันจะออกมานะครับหรือว่าผุดขึ้นมานะครับผม ก็เดี๋ยวเราไป เจอบอสใหญ่เลยแล้วกัน มีรีรอครับ จัดมาก่อนเป็น skin undead ครับ มา skin undead สุดโหดของเราครับทำบุกไปเลย เจ้าฟอสฟอตรงนู้น ชืบชืบชืบคนจุดแรกมาเพิ่ม มาแล้ว ก็เดี๋ยว อีกตีคนจุดแรกก่อนเดี๋ยวดูนะครับ นี่เราฆ่าไปใช่ไหมเดี๋ยวผีมันจะผุดขึ้นมาอ่านี่ แล้วเราจะมีเวลามาตีคนเก็บแร่ครับ ซึ่งเหมือนเป็นกล เอามันกลัวผีกันไหนพวกนี้ เอาพวกนี้มันกลัวผีกันครับลืม กลัวผีกันนะ อ้ายทำไมต้องกลัวผีด้วยเนี่ย นี่อันตรายเลยนะ อืมครับ เอ็งก็งงเหมือนกันแหละ เอา คนเก็บแร่มาเพิ่มอีก เอา Spearton กันบ้านไว้หนึ่ง แล้วก็ เอา Spearton ก่อน ชืบเอ้าตาย โอเคกลับบ้านแล้ว เจอ skin กระดูกไป ถึงก็กลับบ้านเลยทีเดียวครับ แล้ว Spearton เราสร้างเสร็จพอดีด้วย กลับบ้านกันเลยกลับบ้านดีกว่า อ่าดู Spearton ดู Spearton นะครับเวลาเขาฆ่า ก็จะ ชืบ ชืบ เอ้าทำไมไม่ตีกันล่ะเออ ชืบ ชืบ แทงเข้าไป แทงเข้าไปสวย เวลาเราฆ่าเขานะครับเป็นซอมบี้ Spearton ถ้าเราฆ่า Spearton เราจะได้ซอมบี้ Spearton มานะครับ ซึ่งมาโกงนะมาได้จอมเวทละ จอมเวทนักดาบมาเพิ่ม แบบปนเปกันไปไอผีนี่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ถ้า Spearton ตายก็จะเกิดเป็นผีซอมบี้ Spearton เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเดะ ชื่อ ไอ้พวกนี้กลัวผีกันใช่ไหม กลัวผีกันนะครับแล้วซอมบี้ skeleton นี่ ข้อดีของเขาคืออึด ถึกทนนะครับ เราไปบึ้มดีกว่า มันตายอะเนี่ยป่านนี้ ไม่น่าตายนะอู้ยเลือด เลือดไหลหายไปแค่ไม่ถึงครึ่งครับ บึ้มเข้าไปก่อน ดูนะครับจอเบสบึ้มทีนี้เกิดทีละสามครับผม เพราะจอเบสจะบึ้มทีละสาม unit นะครับ ซึ่งโกง คนเก็บแร่ตายไปซะ อย่าเพิ่งเอาบอสใหญ่มานะ อย่าเพิ่งมากันนะ เอ้ยไอ้คาสเซอร์นาชิรอน ยิงแรงๆดิ เดี๋ยวผีเรามันตีป้อมเอา นี่ครับข้อเสียของการมีผี อืม นะฮานูแล้วกัน เขาจะบุกไหมอะอยากรู้ จริงๆเราไปฆ่าเขาก่อนก็ได้นะ เขาบุกขับตายละ การบ้านจอเวทการบ้าน จอเวทการบ้านครับ จอเวทบึ้มการบ้านไป บึ้มเข้าไป ขอนี้คนยักษ์กระทืบพื้นนิด กระทืบพื้นทีนิด พื้นแยกกันเป็นระแนว อ้าวแล้ว อ๋อ เออใครใครฆ่า น่าจะเป็น อะไรพวกนี้ฆ่ามั้งนะครับ น่าสนใจน่าสนใจ เดี๋ยวพวกนั้นก็จัดการกันแหละ มันกลัวเราไหมอะอยากรู้ อยากรู้ว่าพวกนั้นมันกลัวเราไหม นะฮานูเรา มันไม่กลับบ้านไง มันไม่กลัวนะเนี่ย แล้วถ้าเรากระทืบพื้นล่ะ พอมันตายผีมันจะเกิดแบบ ผุดๆแบบเบิ่มๆเดี๋ยวฆ่าอุ๊ไม่ทันไง ไม่ได้ผีคนยักษ์เลยนะ บึ้ม บึ้มหายบึ้มหาย บึ้มหายบึ้มหาย กระทืบพื้น กระทืบพื้นบึกบึกบึก ผีพวกนี้ โหดด้วย เอาอะไรดีครับ นักธนูไหม นักธนูก็ดีนะ ทำไม population มันเต็มไวจัง แปลก ช่างมัน คือ population เต็มไวมาก เอามาตีบ้านกันแล้วล่ะเดี๋ยวบอสใหญ่ก็ออกมาหรอก คือไม่ไหวนะ อ๋อมันเป็นเพราะผีเราไงเออ เป็นเพราะผีเรา ผีเรามันโอ้ยตีช้ากันจังเลย นี่มาตีนี่เออยิงยิงยิง น้องฮานูเบิร์มสเปียตันไปเติมหอก สเปียตันไปเติมหอกให้เสร็จโอเคเติมเสร็จแล้ว ขี้เกียจรอนะฮานุเส้นเสร็จแล้ว บุกเลยดีกว่า เอา minion รับศึก นักธนูยิง ยิงช่ำๆไปเลย กลับบ้านไหม ไม่กลับ อ๋อกำลังเสริมออกมาแล้ว กำลังเสริมออกมาแล้วก็ปรับประโยชน์ เดี๋ยวมันก็ออกมาครับ เจ้าพวกนั้นเจ้าพวกนี้ อ้าวแตกแล้ว อ่า มาครับแล้วมันก็ตี ตีทีละยี่สิบ แปก โดนจอมเวทเราด้วยนะเนี่ยกลับบ้านไปซะเราจะบังคับ นักดาบ กระทืบพื้นมา กระทืบพื้นมาโอเค เฮ้ยทำไมธนูมันลอยฟ้าแบบนั้นล่ะ อ่ะดูดูมันตาย อ่าเวลามันตาย ผีผุดครับผีผุดแบบเบิ่มๆมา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  ขอตายหน่อยแล้วกันเอา spearton แล้วกัน spearton เอ้า minion อะไรครับ spearton อะไรครับ แล้วเขาก็ทืบพื้นเสร็จเรานะ เอ้ยกระทืบพื้นดีนะมี block damage ครับ มี block damage ฉ่ำๆกันอยู่ โอ้โหจะเข้าถึงไหมเนี่ย ข้างหลังจะเข้าถึงตอนไหนครับ โอ้โหแป๊บเดียวจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยบอสใหญ่ ไม่สมควรเลยนะ เกินไปอ่ะเกินไปเกินไป กระทืบพื้น แล้ว บึกเข้าไป ขอดูยักษ์ตายก่อนสิอย่าพึ่ง บึกเออนี่ไงนี่ยักษ์ยักษ์ตายพอดี นี่ครับแล้วเขาก็จะผุดมาเป็น ผีคนยักษ์แบบนี้เลย แต่ถ่ายไม่ทันอ่ะ ช่างมัน แทบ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  บ้า เย่จบ ตายกันไปซะ จบแล้วครับ บอสใหญ่ก็ทำอะไรเราไม่ได้ ก็ดูถือว่าโกงนะ ก็ skill เขาถือว่าแบบโคตรโกงเลยแหละ มีหีบให้เปิดไหม มีหีบให้เปิดครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันสองกล่อง ขอสักขอเพชรแล้วกันเพราะว่ามีวติก ครบแล้วนะ โวแตกโวแตก เปิดมาเลยเปิดเปิดเปิดมาเลยเปิดมาโอ้โหไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ขอจบคลิปตรงนี้เลยกันนะ ก็สำหรับวันนี้ Stick war Legacy แล้วเกม Stick war Gamer เฮ้ยไม่ใช่ Stick war Gamer แล้วเกม Stick war Legacy ก็ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม